สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Flipsmile วันนี้นะครับผมจะมารีวิวปากกาสำเร็จรูปนะครับ เรียกว่าถ้าใครที่ชอบสีดำเนี่ยตัวนี้อาจจะเหมาะสมเลยนะครับ เนื่องจากตัวนี้เนี่ยเรียกว่าดำล้วนทั้งด้ามเลยทีเดียวนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยครับ โอเคครับ ก็สำหรับปากกาสีดำล้วนตัวนี้นะครับ เรียกว่าดำล้วนจริงๆ ถ้าเกิดถือไว้ตรงเสื้อเนี่ยคือมองแทบไม่เห็นเลยนะครับ โอเค ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับกระบอกหรือว่าปลอกใส่ปากกานะครับ ตัวปลอกก็เราเห็นในหลายๆคลิปว่าจริงๆมันก็เอามาหมุนเล่นได้บ้างนะครับ น่าสนุกดีเหมือนกัน โอเค เรามาดูตัวปากกากันดีกว่า จริงๆตัวปากกาเนี่ยครับ ตัวนี้มันมีหลายสีนะครับ จะมีตัวแกนกลางที่สีเปลี่ยนไปด้วยนะครับ แล้วก็หัวท้ายที่สีเปลี่ยนไปด้วย แต่อันนี้คือตัวดำล้วนเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวปากกาอ่ะตัวปลอกเนี่ย เราสามารถหมุนออกได้แบบนี้นะครับ ก็คือไม่มีอะไรเลย มันจะเป็นเกลียวที่แค่หมุนเหมือนกับว่าแกะส่วนประกอบออกมาได้นะครับ ในส่วนของแกนกลางเนี่ยมันมีข้อต่ออยู่นะครับ แต่ว่าผมพยายามดึงแล้วมันดึงไม่ออกนะครับ คิดว่าอาจจะดึงออกไม่ได้หรืออาจจะได้แต่ว่าแน่นพอสมควรนะครับ โอเค เดี๋ยวเราประกอบกลับเข้าไปก่อนจะได้ดูในเรื่องของน้ำหนักกันด้วย ในส่วนของน้ำหนักเนี่ยครับ ตัวนี้แม้จะเป็นพลาสติกทั้งด้ามนะครับ แต่ว่าน้ำหนักค่อนข้างดีเลยนะครับ หัวปลายเนี่ยถือว่ามีแรงพอสมควรนะครับ แล้วก็ในเรื่องของความยาวเนี่ยอาจจะสั้นกว่าหลายๆตัวเล็กน้อยนะครับ ด้วยความที่ไม่มีหัวเหล็กยื่นออกมาด้วย ตัวนี้ก็คือจะเป็นหัวรูๆไปเลยนะครับ โดยรวมก็ถือว่าโอเคเหมือนกัน ถ้าเกิดว่าใครที่มือเล็กๆนะครับ เล่นปากกายาวๆแบบไม่ถนัด แต่ว่าไม่อยากได้ปากกาที่สั้นเกินไปเนี่ย ตัวนี้อาจจะอยู่ระหว่างกลางระหว่างปากกายาวแล้วก็สั้นได้นะครับ ก็น่าสนใจอีกตัวหนึ่ง แล้วก็เป็นสีดำล้วนด้วย เผื่อใครเอาไปถ่ายรูปเป็นพ็อปหรือว่าเอาไปควงในที่ที่ background เป็นสีขาวๆสีสว่างเนี่ยครับ ก็จะได้ในเรื่องของความสวยขึ้นมานะครับ โดยรวมด้วยกับราคาหลักร้อยกว่าบาทเนี่ยครับ ถือว่าโอเคเลยสำหรับปากกาตัวนี้นะครับ ก็จบไปแล้วสำหรับการรีวิวปากกาควงสีดำล้วนเลยนะครับ ก็เรียกว่าน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ ก็ใครที่อยากรู้รายละเอียดอื่นๆนะครับ สามารถไปดูได้ที่ Fanpage Flipsmile เลยนะครับ แล้วก็ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ